ครับสวัสดีครับเพื่อนตอนนี้มาอยู่ครับอันนี้เพื่อนเพื่อนเสียใจด้วยนะครับ เพื่อนแม่โจ51นะครับก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดอะไร
บ้านโนนกอก
โนนกอกตำบลสามเมือง
สามเมือง
อำเภอสีดาโคราชเองครับวันนี้วันที่ 17 มกราคม 69ก็วันนี้ก็ทั้งรุ่นก็รุ่นเราก็ฝากมาทำบุญของเราเนี่ยโอเคครับวันนี้ก็ครับ อ่ะคุยกับเพื่อนๆทั้งหน่อย <laughs> ถึงเพื่อนๆนิดนึงแม่โจ51
ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ส่งทั้งแรงใจแรงทรัพย์มา
ถ่ายภาพนิ่งเลยนะ
ก็ ได้ เป็นเจ้าภาพสวดพระ เขาเรียกอะไรสวด
ตอนไหน
ยาวๆเขาเรียกอะไร
ตอนนี้ใช่ป่ะ
นะ
ตอนเมื่อคืนเนี่ย
หลังจากสวด
อภิธรรม
อภิธรรมเสร็จแล้วมันจะมีสวด
มาติกาบางสกุลนะ
ยาวๆนึกเดี๋ยวนึกออกที่จะบอก
<laughs> ไม่รู้
แล้วก็มีพัดลมเป็นพวงหรีดแทนที่ระลึกของพวกเรา
เอามาเลยนี่ใครมา
ออกมาแล้ว
เอาฝากมาให้แล้วโอเคครับ
ก็นั่นแหละก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณครับถ่ายภาพนิดนึงครับวิดีโอในตัวอะไรโอเคครับ
ตากล้องส่วนตัวเลย
ของเราเนี่ย ติดตะกล้องส่วนตัว โอเคครับขอบคุณครับนะยกซองให้ด้วยหน่อยมันมีซอง นี่ โอเคครับ
สหัสไนนึกออกแล้ว